ไปที่จังหวัดนครพนมนะคะ ไปนมัสการองค์พระธาตุพนม
ครับ
นะคะ หลายคนเวลาไปแล้วนะคะ บางที่เพิ่นก็อาจจะอยากจะมีผู้ที่จะแนะนำนะคะ แนะนำว่าจะพาไปเที่ยวหม่องใดแน่นะคะ ซึ่งมื้อนี้จะพาคุณผู้ชมไปเบิงมัคคุเทศก์ตัวน้อยนะคะ เพิ่นมีจิตอาสาในการที่จะนำพาเยี่ยมชมนำนะคะ เป็นการอนุรักษ์สืบสานและก็ผลักดันสู่ซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะคะ รายละเอียดสิเป็นจังใดติดตามได้จากรายงานค่ะ
พระธาตุพนม ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสาน พระบรมธาตุที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาของนครพนมมาแต่โบราณกาล สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เจริญรุ่งเรือง ประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้าตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งโขง ถือเป็นปูชนียสถานสำคัญที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนไทยและลาว สองฝั่งโขงมาเนิ่นนาน โดยอยู่ในพื้นที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ภายในวัดแห่งนี้ได้มีกลุ่มน้องๆมัคคุเทศก์น้อยอาสา จากโรงเรียนอนุบาลวัดพระธาตุพนม พนมวิทยาคาร เป็นไกด์จิตอาสานำเที่ยว แนะนำประวัติความเป็นมา สถานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญต่างๆ ที่อยู่ภายในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ซึ่งน้องๆเหล่านี้เป็นนักเรียนในโครงการเจ้าบ้านน้อยพาเที่ยวองค์พระธาตุพนม ซึ่งเป็นหลักสูตรที่โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนขึ้น
เริ่มแรกนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยราชมงคลสุรินทร์ นะครับเอกการท่องเที่ยวเขาได้มาฝึกซ้อมแล้วก็แนะนำวิธีการพูดแล้วก็พล็อตเรื่องราวต่างๆ โดยจัดทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นแล้วเราก็ได้เอาคณะครูแล้วก็นักเรียนมาฝึกซ้อมพอได้ระดับหนึ่งแล้วคณะครูก็มาฝึกซ้อมนักเรียนโดยจะใช้เวลาช่วงก่อนเลิกเรียนโดยเข้ามาในช่วงบ่าย2 โมงไปถึงบ่าย3 โมงครึ่งเป็นการลดเวลาเรียนเพื่อเวลารู้เพราะฉะนั้นเด็กก็เข้ามาศึกษาหลักสูตรท้องถิ่นแล้วก็ใช้หลักสูตรท้องถิ่นภายในวัดโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับเป็นโครงการที่พระเดชพระคุณท่านได้ให้นโยบายมาแล้วโรงเรียนได้สานต่อมาเป็น 5-6 ปีแล้วเราเห็นแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจว่านี่คือเด็กที่อยู่ติดกับวัดพระธาตุพนมต้องรู้ประวัติความเป็นมาการบูรณะแล้วก็การก่อสร้างแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในวัด ซึ่งใคร มาถามเราก็สามารถตอบได้นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนภาคภูมิใจครับ
ด้วยดำริของพระธรรมวชิระโสพล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม อยากจะให้มีมัคคุเทศก์น้อย มาคอยต้อนรับและแนะนำนักท่องเที่ยว พุทธศาสนิกชนที่เข้ามากราบนมัสการองค์พระธาตุพนม เพื่อที่จะให้รู้ว่าภายในวัดแห่งนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆอีกมากมาย นอกจากเจ้าบ้านน้อยจะพาเที่ยวแล้ว ยังมีกิจกรรมสวดมนต์อิติปิโส เพื่อเป็นการสวดมนต์ให้กับผู้ที่มาห่มผ้าองค์พระธาตุพนม กิจกรรมอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยซึ่งจะรำประกอบเพลงประวัติความเป็นมาขององค์พระธาตุพนม
วิชาเจ้าบ้านน้อยจะเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ เราจะบรรจุเข้าหลักสูตรตั้งแต่ป.3 จนถึงป.6 ซึ่งตั้งแต่ป.2 คุณครูก็จะเริ่มฝึกฝนบทตั้งแต่ประวัติต่างๆ เกี่ยวกับวัดพระธาตุพนมนะคะ แล้วก็จะเริ่มฝึกฝนไปเรื่อยๆ พอเด็กที่มีความสามารถเพียงพอนะคะ เราก็จะพาเด็กนี้มาแนะนำนักท่องเที่ยวอยู่ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารค่ะ ซึ่งจะมาในช่วงวันปกติก็จะมาในช่วงคาบสุดท้ายก็คือเด็กให้มารับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่สนใจที่อยากจะรู้ประวัติสำคัญต่างๆ เด็กนักเรียนของเราก็จะสามารถแนะนำประวัติวัดพระธาตุพนมได้ค่ะ และก็สถานที่สำคัญต่างๆ ภายในวัดพระธาตุพนมค่ะ
การมีน้องๆมัคคุเทศก์น้อยได้มีโอกาสต้อนรับแนะนำพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ได้เดินทางมานมัสการเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตจะเป็นการปลูกฝังจิตใจ อนุรักษ์ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นและกิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมให้น้องๆได้รู้จักและยังสนองนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลส่งเสริมผลักดันโครงการยกระดับเมืองรองสู่เมืองหลัก10จังหวัดรวมทั้งสนับสนุนการเตรียมความพร้อมองค์พระธาตุพนมขึ้นเป็นมรดกโลกอีกด้วย ธนชัยจึงเจริญทีมข่าว NBT ทีวีอีสานรายงานจากจังหวัดนครพนม